กินมื้อเดียวไม่หมดนะครับ เยอะมาก สวัสดีครับผมทับโพ จากคลิปที่แล้วนะครับ ผมได้ไปหาของกินที่ไร่นะครับ ผมไม่รู้จักชื่อ ของชิโพเดนะครับ แต่วันนี้ผมรู้แล้ว เห็นหลายคนเห็นหลายคนคอมเมนต์นะครับว่า มันชื่อว่าบักนอยนะครับ ก็ อันนั้นแหละนะวันนี้ผมจะพาทุกคนมาหา บักนอยอีกนะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่ามีเปล่าแต่ว่าตอนนี้ ผมเปลี่ยนที่แล้วนะครับ วันนั้นผมไปหาที่ไร่นะครับ แต่วันนี้ผมมาหาที่ ที่สวนนะครับ อันนี้ก็เป็น ถั่วแดงนะครับเนี่ย รอบๆนี้เป็นถั่วแดงนะครับ เป็นถั่วแดง แล้วก็มันก็ยังมีแบบ บักนอยเนาะ มันก็ผมก็เก็บไว้นะครับ พ่อก็เก็บไว้หลายต้นอยู่นะครับ ผมเรียกบักนอยไม่ค่อยถนัดนะ ผมขอเรียกว่าชิโพเดดีกว่า โอเคนะครับ วันนี้ก็จะมาหาชิโพเดนะครับ นี่ มันก็เก็บไว้เป็นกองกองเล็กๆนี่นี่เห็นไหม โอเคครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณหมวกจาก พี่พี่วัดนะครับ พี่อชิวัฒน์นะครับ ต้องขอขอบคุณด้วย แล้วก็มีเสื้ออีกตัวหนึ่งแล้วก็รองเท้าด้วยนะครับ ต้องขอขอบคุณด้วยครับ แต่วันนี้ก็ใส่แค่หมวกนะครับ ไม่ได้ใส่เสื้อมาด้วย ก็ มาหาของกินนะ โอ้ แต่ว่าฝนตกแล้วเนาะ มีฝนตกอยู่จุดนี้ก็เห็นหมู่บ้านนะ นี่ข้างหลังผมก็เป็นหมู่บ้านผมนะ ถ้าไปอยู่ทางนู้นอาจจะเห็นดีกว่า เดี๋ยวเก็บต้นนี้ก่อน เดี๋ยวพาไปชมที่นู่นต่อนะครับ โอเค นี่ ชิโพเดนะครับ หรือว่า อะไรนะ บักนอยเหรอ เออ นั่นแหละ นี่ กำลังกำลังสวยเลย ถ้าแก่กว่านี้นิดหน่อยก็ จะดีนะครับ แต่ว่าก็ประมาณนี้ก็ได้ ก็ กำลังอร่อยนะครับ มันต้องหา ข้างในข้างในเอา เผื่ออาจจะมี เดี๋ยวมีแต่ลูกเล็กๆดูเห็นไหม นี่ ลูกเล็กๆเยอะมากเลยนี่ เห็นเปล่า ต้นนี้รู้สึกว่าไม่ค่อยมีนะ ไปดู กองอื่นต่อดีกว่า มีเพียบ มีเยอะ รู้สึกว่าลูกมันยังเล็กๆอยู่นะครับ เท่านี้ กำลังโตนะครับ เอ้า แต่ว่ามัน มันลูกก็สุกแล้วนะ นี่ ลูกนี้สุกแล้วนี่ แดนแปลกมัน ไม่อร่อยแล้วนะครับ ถ้ามันสุก มันต้องลูกที่เขียวๆ แก่เกินก็ไม่อร่อยนะครับ เม็ดมันแข็งๆนะ โอ้ย จับไปจับมาโดนหลังงูนี่ทำไงเนี่ย โอเคไม่มีแล้วไปต้นอื่นต่อ นี่ก็มี เห็นไหม นี่ นี่ เก็บให้หมดเก็บให้หมด เออ เยอะมาก เออ ตอนนี้ฝนก็กำลัง ปรอยๆนะครับฝนปรอยๆ นี่ ลูกนี้ลูกใหญ่ ฝนปรอยๆฝนปรอยๆเวลานี้ข้างบนหมอกลงเห็นไหม หมอกลงแล้ว ฝนเพิ่งหยุดนะครับ แล้วก็ตกอีกละ หน้าฝนนะครับมันก็หยุดหยุดตกตกแบบนี้แหละ นี่ดูหมู่บ้าน นี่หมู่บ้านนะครับ นี่กองนี้น่าจะเยอะ โอเคต้นนี้เยอะอยู่นะครับ ก็เก็บเลย เก็บเก็บเก็บ แต่ดูเหมือนลูกมันไม่ค่อยสวยเนาะ ลูกมันเล็กๆ ว้าว โอ้ข้างในนี่เยอะมากเลยนะครับ ข้างใน แต่ว่าต้องหาจับจับเอาก่อน ต้องหาแตะแตะเอานะครับ เนี่ยต้องหาแตะแตะเอางี้ นี่ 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 น่าจะพอแล้วนะเนี่ย เพราะว่า มันอยู่ใกล้ๆเอง ถ้าอยากกินก็ แวะมาเก็บกินเอานะครับ เพราะมันอยู่ใกล้ๆนิดเดียวเอง ขับรถมาไม่ถึง ไม่ถึง สิบนาที ก็ถึงแล้ว อืม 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 อุส อุส อยู่นู่นนู่นนู่น เยอะมาก มีหลายกองมาก ผมว่าน่าจะใกล้จะพอละ ว่าถ้าเยอะๆกินไม่หมด เดี๋ยวก็เสียเปล่านะครับ นี่ ปะทุปะทุ ลูกใหญ่ลูกใหญ่ มีหรือเปล่า ถ้าทุกคนมาหากิน ก็ ระวังระวังหน่อยนะครับเดี๋ยวจะเจองู แต่ที่จริงผมไม่น่าจะเตือนคนอื่นนะครับ ผมน่าจะเตือนตัวเองมากกว่าเพราะว่า คนอื่นเอ่อทุกคนที่ดูอยู่ตอนเนี้ย ไม่ได้หากับผมสักหน่อยเนาะ ผมน่าจะเตือนตัวเองว่าระวังงูเนาะ ใช่ไหม ใช่ พูดเองตอบเองอีก บ้าหรือเปล่า โอ้หมอกลงอีกแล้วหมอกกำลังขึ้นมาเดี๋ยวจะถ่ายอินเสิร์ตหมู่บ้านผมให้ดูนะครับเนี่ยตอนเนี้ย ผมอยู่นี่ผมมองดูหมู่บ้านแต่เห็นไม่ทั่วหมู่บ้านนะครับเห็นแค่ อีกฝั่งหนึ่งเฉยๆอีกฝั่งหนึ่งไม่ค่อยเห็นนะครับ เนี่ยหมอกกำลังขึ้น ก็เดินลงมาข้างล่าง ก็ยังมีอีก เอ้า มีอีกแล้วมีไหนวะ เอื้อเอื้อ นี่นะครับ นี่นะครับ นี่ไงครับ นี่ไง ใส่กระเป๋า มีอีก ยังมีอีก มีแต่ลูกใหญ่ๆทั้งนั้นต้นนี้
Wow.
อืมอืม อืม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  นี่ก็มี
Nope.
โอ้โหลูกใหญ่ๆอยู่ตรงกลางนี่เอง เห็นไหมเห็นไหม
Yeah.
โอเคครับ ตอนนี้ผมพอแล้วนะครับ เดี๋ยวผมถ่ายบรรยากาศหมู่บ้านของผมให้ดูนะครับ แต่ว่าอยู่มุมนี้เห็นไม่ค่อยหมดนะครับ เดี๋ยว คลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะไปถ่ายที่ เจ ดี นะครับ เจ ดี หมู่บ้านผมนะครับ จะเห็นหมู่บ้านแบบเห็นทุกหลังคาเลยนะครับ เกือบทุกหลังคาเรือนเลยนะ เห็นแบบทั่วเลยนะครับ เห็นทั่วหมู่บ้านเลย แต่ว่าอยู่มุมนี้อาจจะเห็นไม่ค่อยหมดนะครับ โอเค ไปดูบรรยากาศหมู่บ้านผมดีกว่านี่ เจ ดี เจ ดี จะอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ย มุมนี้นะ เจ ดี แล้วก็ถ้ามองลงในหมู่บ้านก็จะเห็นทั่วเลยนะครับ ทั่วหมู่บ้านเลย ถ้าว่างเดี๋ยวผมจะขึ้นไปถ่ายคลิปให้ดูนะครับ เห็นหลายคน เห็นมีคนคอมเมนต์ว่า อ่า ช่วยรีวิวหมู่บ้านของทับโพให้หน่อย ก็โอเคครับ เดี๋ยวผม ถ้าผมขึ้นไปที่ เจ ดี นู่นปุ๊บ ผมจะถ่ายคลิปให้ทุกคนได้ดูนะครับ เพราะว่ามุมนู้นมันเห็นทั่วหมู่บ้านเลยนะครับ ทุกคนรอติดตามชมกันดู โอเคครับ เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูว่าผมได้เท่าไหร่นะครับ ว่าได้เยอะไหม นี่อืมดูแบบนี้อาจจะไม่ค่อยเห็นนะ โอเค เดี๋ยวผมไปเทให้ดูเลยแล้วกัน เดี๋ยวไปเทให้ดูนะครับว่าได้เยอะขนาดไหนเนาะปังนี่ ว้าว นี่ที่ได้มาก็ประมาณนี้นะครับ นี่ นี่กิน กินมื้อเดียวไม่หมดนะครับ เยอะมาก เนี่ยได้สักสองมื้อไม่ก็สามมื้อนั่นแหละ ถ้ากินอยู่กันไม่กี่คนนะครับ อันนี้แค่เก็บเล่นๆนะเนี่ย ไม่ได้เก็บแบบจริงจังนะครับ เก็บแบบเก็บไปด้วยถ่ายคลิปไปด้วยนะครับ แล้วก็ฝนก็ปล่อยๆด้วยนะครับ ก็เก็บเล่นๆที่จริง เอ่อ ลูกประมาณนี้ก็ยังไม่ควรเก็บนะ แต่ว่าเก็บไปแล้ว อันเนี้ยที่จริงยังไม่ควรเก็บเพราะว่ามันโตได้อีก แต่ประมาณนี้ก็อร่อยนะ ประมาณนี้ก็อร่อย แต่ว่าลูกประมาณนี้ใกล้จะแก่แล้วนะครับเนี่ย แต่ว่าลูกนี้น่าจะแก่แล้วนี่ แบบเม็ดอาจจะดำๆแล้วก็ได้ ถ้าเม็ดดำๆบางคนบอกว่าบางคนชอบกินนะ แต่ผมไม่ค่อยชอบ บางคนชอบกิน เพราะว่ามันบอกว่าเม็ดมันเคี้ยวดัง เคี้ยวแล้วมันกรุบกรุบกรุบเหมือนมันกรอบอะ เม็ดมันแก่ครับ เคี้ยวก็เลยมันดังกรุบกรุบกรุบ แต่ว่าผมไม่ค่อยชอบนะ ผมรู้สึกว่ามันเปลือกเปลือกมันไม่ค่อยหวานละ เปลือกมันเนี่ยไม่ค่อยมีรสชาติหวานละ มันแก่ แต่ว่าถ้าลูกอ่อนๆแบบพอดีพอดีนะครับเนี่ยก็ประมาณนี้นี่นี่ ถ้าลูกประมาณนี้มันจะ เปลือกมันจะหวานๆนะครับ แล้วก็เม็ดมันจะไม่ไม่แข็งนะครับ มันจะอร่อย ผมชอบแบบนั้นมากกว่านะ แต่ก็แล้วแต่คนชอบนะครับ ก็ได้ประมาณนี้ผมว่าก็พอแล้ว เมื่อกี้ประมาณนี้เยอะมากเลยเนี่ย ประมาณนี้ที่ยังไม่เก็บเมื่อกี้เยอะมาก แบบต้องรออีกประมาณสักอาทิตย์หนึ่งน่าจะพอดี อาทิตย์หนึ่งนะ น่าจะพอดี แต่ว่าลูกแก่ๆแบบนี้เก็บ เก็บประมาณสักสองวัน นานสุดอะสองวัน สองวันมันก็จะเหลืองแล้ว ถ้าออกเหลืองก็มันไม่อร่อยแล้ว ไม่มีรสชาติเลย ถ้าสีเหลืองเป็นสีแดงนะ ไม่มีรสชาติเลย ไม่อร่อยเลยแหละ ก็นี่แหละ เขียวๆนี่แหละอร่อย อันนี้ที่จริงเก็บเยอะไปเนี่ย ที่จริงจะจะเก็บแค่ประมาณสักครึ่งเดียว แต่เก็บเพลินในเมื่อกี้เก็บจนเพลิน ถ่ายคลิปไปด้วยเพลินเลยครับ โอเค เดี๋ยวผมใส่อันนี้คืนที่เดิมก่อน แล้วจะกลับแล้วนะครับ
Nope.
โอเค ใส่กระเป๋าคืนเรียบร้อย เดินทางกลับแล้วนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดในคลิปวิดีโอต่อไป เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ